อ๋อสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องBingo และปลากัด4ตัวครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม World of Tanks กันนะครับ ผมก็ใช้รถถัง KV1 เลย ผมได้วิจัย KV2 แล้ว แต่ไม่มีตังค์ซื้อความเสียหายเยอะ แต่ว่าการเจาะเกราะน้อยมาก แล้วก็ความเร็วลดลงมากเลย แต่ว่าถ้าแลกกับปืนที่แรงเนี่ยผมก็ยอมนะ <coughs> ไม่สบายเท่าไหร่ ก็ ผมก็มีชุดซ่อมอะดรีนาลีน แล้วก็เร่งความเร็วเครื่องยนต์นะ ส่วนกระสุนที่ใช้เนี่ยก็เป็นลูก AP อันนี้ผมก็เป็นกระสุนปรับแต่งแล้ว เพราะผมต้องการการ reload ที่เร็วครับ วันนี้เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอ้ เข้ามาไวมาก โอ้ต้องสู้กับเชอร์แมน EC8 ด้วย เดี๋ยวขอลดเสียงก่อนเสียงโคตรดังเลย <laughs> เอาแป๊บ เฮ้ย โอ้โห เพื่อนเรามีรถถังแบบเทพๆทั้งนั้นเลย ผมมีแค่ KV1 เองอะแต่ KV1 ก็ถือว่าเป็นรถถังหนักที่ดีนะ แต่ความเร็วก็เชื่องช้าอยู่ แต่พอผมอัปเกรดเนี่ยมันกลับดีขึ้น มัน ความเร็วมันเพิ่มขึ้นพอผม แบบนะ พอผมเพิ่มยุทธปรับใจนะ มันก็เร็วขึ้น อ่ะใกล้เวลามาเล่นแล้ว โอ้ หนึ่งไปกันเลยโอ้โห วิ่งไปเลยครับ เดี๋ยวหาข้าศึกเจอเดี๋ยวก็ยิง ไปครับไปครับยาวไปยาวไป โห reload 10วิครับ reload ช้ามาก KV1 เนี่ย แล้วก็ดูก่อน หลบหลังก้อนหินนี้ก่อนดีกว่าไหมเนี่ย เดี๋ยวโดนยิงระเบิดบึ้ม ป้อมปืนก็ผมช้าครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรขนาดนั้น แต่ปัญหาที่ว่าก็คือมันจะเป็นรถถังคันเล็กๆเนี่ยแหละ มันจะชอบมาวิ่งรอบคัน แล้วมันจะมายิงที่ตูดผมอะ อันนั้นคือแบบเจ็บจัง เฮ้ย M6 เห็นไหม โอ้ยชินูชินู เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันสดอยู่เนี่ย <laughs> เจอชินูด้วย เดี๋ยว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  โอ้เอายิงไม่ทันซะได้ชินูโอ้โห แต่ก่อนชินูที่ผมเล่นเนี่ยมันเกราะโคตรหนาเลยแต่ความจริงพอบอกว่าเล่น KV1 เนี่ยมันกลับเกราะโคตรบางเลย รอมันโผล่ก่อน ไม่โผล่อะ มีไทเกอร์ 131 ด้วย ไทเกอร์131อะ โห ผมกลัวนะไทเกอร์เนี่ย โอ้ แต่ก็ไทเกอร์ยิงแรงแรงมาก เฮ้ยเชอร์แมน EC8 ฟูลี่ปะเนี่ย บุ้ม เออเออมันแรงมาแล้วนี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน โอ้ชินูให้ชินู รอเล็งมันเลย มา 3 2 1 ปุ้ม โอ้โห damage 192แต่ปกติพวกนี้ damage ก็ประมาณไม่เกิน 300ก็ประมาณแค่200เดี๋ยวมันเล็งเพื่อนเราช่วยจัดการ วูไทเกอร์ โอ้โห รถถังนี้ผมไม่กล้าเข้ายุ่งใกล้เลย เฮ้ย ยิงตึงเอา อ๋ององ คือเมื่อกี้มันโผล่เป็นเกาะธรรมดาอยู่ แต่ผมพอยิงเข้าไปมาบอกว่าเจาะเกาะไม่ได้อ๋อแง่นะงอง เดี๋ยวไทเกอร์เราขอจัดการมึงเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยว เอาเป้าร้อยเป้านิ่งก่อนเอา อ๋อเพื่อนเราจัดการแล้วขอบคุณมากเพื่อน เฮ้ย KV1 ข้างหน้ามา รถถังชาติเดียวกันก็ต้องจัดการกันนะเนาะ บูมโอ้โหเป่าหัวไป damage 192เดี๋ยวโอ้โหเพื่อนเราจัดการซะแล้ว เราจัดการได้แล้วเราได้รับชัยชนะครับ เฮ้ย ดีสุดๆไปเลย อยู่อันดับ3ของทีมก็ถือว่าดีนะอยู่อันดับ3ของทีมใช่ไหมล่ะครับอยู่อันดับ3ของทีมก็ถือว่าดีนะครับ อุ้ย Panzer 5 Panzer 6นี่นะแมว ยังไม่อยากเติมเก็บ สายฟรี อยากได้ KV2 แฮะแต่ตังค์ยังไม่พอเหลือ 200,000 เดี๋ยวคราวนี้ต้องใช้ APCR บ้าง เดี๋ยวเพิ่มกระสุนก่อน เราแลกเปลี่ยนเป็นทองหรือว่าเงินก็ได้แต่ผมใช้เงินเพราะว่ามันหาง่ายดีส่วนทองนี่หาโคตรยาก อ๋อ KV1 อ๋อเราเป็นรถถังสูงสุด เราต้องชนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าจะรุ่งเรืองหรือรุ่งริ่ง โอ้เรามี T1 Heavy เป็นเพื่อนข้างๆด้วยค่อยอุ่นใจหน่อย มาเริ่มเลย